ที่เขาเรียกว่าทุกท่านมีอยู่ในเขาเรียกว่าในในตัวท่านในหัวใจของท่านออกมาดูว่าอะไรที่เป็น กิฟต์หรือเป็นของขวัญที่อันล้ำค่าที่ทรงคุณค่าในชีวิตของของทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เราเลยมาในหัวข้อของเขาเรียกว่า สาม หัวใจ หรือสามกิฟต์แห่งการทรงคุณค่านะคะของ ในชีวิตของเราว่ามีอะไรบ้างนะคะเราเริ่มต้นนี้ฉันนำมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะสิบเอ็ดเคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งในยุค Next Normal นะคะในบทที่ห้า กัลยาณมิตรผู้เปล่งประกายในโลกใบใหม่ เพราะว่ายิ่งโลกใบใหม่เท่าไหร่ความจำเป็นแล้วก็ความเขาเรียกความสำคัญที่จะต้องมี กัลยาณมิตรมีความสำคัญมากๆเพราะถ้าคุณไม่มี คุณจะก้าวเดินอย่างโดดเดี่ยวแล้วก็เวลาล้มเนี่ย มันไม่มีคนประคองแต่ถ้าคุณมีคุณพบคุณจะพบว่ามันสามารถนำพาคุณไป พบเป้าหมายหรือโกในชีวิตของคุณได้ อันนี้คือความสำคัญดังนั้นก็เลยจะบอกเผยนิดนึงนะว่าเป็นกัลยาณมิตรนะคะในสามหัวข้อที่เป็นของขวัญนะคะวิขอบคุณน้องหมูนะคะมาเป็นกำลังใจน้องหมูเป็นกัลยาณมิตรเป็นน้องที่น่ารักน้องสาวคนเก่งมากๆนะคะน้องหมูนี่เก่งมากน้องดรหมูนะคะเป็นดรแล้วล่ะ ค่ะ ใส่หัวข้อนี้จะอยู่ในเล่มที่สองของดิฉันนะคะอันนี้ดิฉันรวบรวมมาจากทั้งหมดที่ดึงมาเป็นเป้าสำคัญที่จะมาให้ท่านท่านผู้ฟัง ลองเอาไปใช้ดูข้อที่หนึ่ง การมีโอกาส ที่จะ มีกัลยาณมิตรอันนี้คืออะไร ความสำคัญมันคืออะไร ความสำคัญคือคำว่ากัลยาณมิตรใน เขาเรียกว่าพระไตรปิฎกจะบอกว่ามีเจ็ด คือเจ็ดลักษณะมีทั้งอดทนในการฟังมีทั้งเป็นผู้มีภูมิเป็นผู้รู้เป็นอะไรอีกมากมายนะคะเข้าไปดูในพระไตรปิฎกได้หรือในหนังสือเล่มดิฉันนะคะในหน้าตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองจะเขียนไว้ทั้งเจ็ดลักษณะแต่ดิฉันขอพูดหนึ่งลักษณะที่สำคัญ คือข้อที่เจ็ด ลักษณะของการที่จะไม่ชักจูงหรือนำพา เพื่อนหรือ กัลยาณมิตรไปสู่ทางที่ไม่ชอบไม่ว่าสถานการณ์ใดไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามผู้ที่เป็นมิตรแท้จะต้องนำพาเพื่อนไปทางที่ดีเสมอไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามนะคะนี่คือความสำคัญเพราะอย่างนี้ ในชีวิตโดยเฉพาะในโลกใบใหม่อันเนี้ยโลกใบเนี้ย มันมีอะไรที่มากมายที่มีผลประโยชน์ที่มีเรื่องชื่อเสียงมีเรื่องไอ้นู่นไอ้นี่เนาะมีเรื่องของการที่ว่าได้ดีเกินหน้าเกินตามันมีมากมายแต่ถ้าเราเจอเพื่อนแบบเนี้ยที่เป็นมิตรแท้เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยคุณจะพบว่าจิตใจคุณสบายได้คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าการก้าวเดินทุกย่างก้าวคุณจะโดน เพื่อนที่ไม่แท้จัดการนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปกติในชีวิตที่เป็นนักเรียน ดิฉันไปเป็นเป็นนักจัดกิจกรรมให้นักเรียนที่โรงเรียน เราก็พบว่าบางครั้งก็มันมีเหมือนกันการเขาเรียกว่า ชิงดีชิงเด่นกันเนาะในโรงเรียน แต่มันก็ยังไม่มากเท่าในมัธยม แล้วก็ไม่มากเท่าเวลาทำงาน ในมัธยมเราก็พบว่ามันมีมากมาย ที่ที่เด็กเขาอาจจะเขาเป็นใสๆนะเขาก็จะไม่มีอะไรมากมาย แต่ถ้าเทียบกับในเรื่องของในมหาวิทยาลัยก็จะมีเยอะขึ้น เพราะทุกคนต้องการเป็นจุดเด่น ทุกคนจะต้องเป็นหนึ่งในตรงนั้น ทำให้เกิดการก็เรียกแข่งแย่ง หรือบางอย่างเกิดการเขาเรียกว่าอิจฉากันแล้วก็ไม่ช่วยเหลือกัน แต่มันก็ไม่เยอะเท่ากับเมื่อคุณทำงาน เมื่อคุณทำงานมันมีผลประโยชน์ มีเงินทอง มีตำแหน่ง มีอะไรอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นมันก็จะเกิดสิ่งนี้มากมาย สิ่งที่สำคัญ เราต้องกลับไปหาค้นหาคนที่เป็นกัลยาณมิตรของเราว่า เขาเป็นใครอยู่ที่ไหนโดยการโฟกัส หรือในการฝึกสังเกตนะคะ ว่าคนไหนที่เขานิสัยใจคอตรงกับเราณเบื้องต้นณเบื้องต้น ถ้าเรารู้หรือเราสัมผัสได้พูดคุยสื่อสารกัน เราจะสัมผัสได้ว่าความจริงใจความจริงจังหรือความไว้วางใจเกิดขึ้นได้หรือไม่ เพราะว่าคนบางคน มองปุ๊บก็รู้ปั๊บ อันนี้ก็มีนะคะ บางคนท่านจะเก่งมีความรู้ว่ามองปุ๊บรู้ปั๊บ หรือบางท่านพูดเก่งอะไรเก่ง บุคลิกบางอย่างดูไว้ใจได้ แต่ต้องใช้เวลาในการศึกษานะคะ อันนี้ก็เป็นจุดอีกสำคัญจุดหนึ่ง หรือบางท่าน มีเขาเรียกว่า มีการแยบยลในการใช้คำพูดจนเราหลงเชื่อไปก็มีเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเปิดใจตัวเอง รับและศึกษาว่าเพื่อนท่านนั้นหรือคนท่านนั้นเป็นกัลยาณมิตรของเราหรือเปล่า โดยใช้หัวใจของเราในการศึกษา โดยไม่ได้ตัดสินเขาล่วงหน้า โดยที่ให้เวลาให้โอกาสทุกคน รวมทั้งให้โอกาสเราในการมองหาเช่นเดียวกัน นี่คือความสำคัญว่าทำไมเราต้องค้นพบให้เจอกัลยาณมิตร นี่คือความสำคัญมากๆ กัลยาณมิตรเมื่อเราพบหรือเราเจอเนี่ย มันคือสิ่งที่เป็นของขวัญที่ถูกส่งมาให้ ไม่ต้องจำเป็นต้องมีมาก แต่ขอให้มีคุณภาพจริงๆ เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ในชีวิตจริงๆของเราในโลกใบนี้ ทุกๆคนเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ฟังทุกท่านหรือคนที่ฟังย้อนหลัง หรือตัวดิฉันเอง เฉกเช่นเดียวกัน เราพบว่าชีวิตในการเดินทาง มันมีทั้งถูก มันมีทั้งผิด มันมีทั้งล้มคุกคาน มีทั้งแบบว่าโอ้บาดเจ็บ ก็เยอะ เป็นปกติ แต่ถ้าเรามีกัลยาณมิตรแท้อยู่ข้างกายเขาจะเป็นคนที่พาเราทายาให้ดูแลให้หรือบอกวิธีการรักษาหรือถ้าทำอะไรไม่ได้เขาจะอยู่ข้างกายเรา ให้กำลังใจและไม่นำพาเราไปทางที่เป็นอบายมุขเด็ดขาดนี่คือความสำคัญเพราะคนเราโดยชีวิตโดยมนุษย์ของเราเนี่ยนะมีสัญชาตญาณของการอยู่รอดอยู่แล้ว ช่วงเวลาที่คุณล้มลุกคุกคานหรือคุณล้มตกลงไปเนี่ยเป็นช่วงที่จิตใจคุณอาจจะอ่อนแอเนาะอาจจะจิต ถ้าพูดทำหลักของ ของเบนเมดนะทางสมองก็จะบอกว่าอาจจะมีคอร์ติซอลสารแห่งความเครียดหลั่งออกมาเยอะมีสารแห่งความเขาเรียกว่าโศกเศร้ามีอารมณ์เศร้าออกมาเยอะทำให้พลังเรา drop นั่นหมายความว่าสารที่เป็นโดพามีนหรือตัวอื่นที่สร้างพลังของเราเนี่ยมันลดลง เพื่อนนั่นแหละ จะกลับเข้ามาทำให้เราฟื้นคืนตรงนี้ขึ้นมา พี่จริงๆเพียงแค่อยู่เฉยๆเขาก็สามารถช่วยเราได้แต่เขาต้องเป็นเพื่อนแท้และที่สำคัญเขาจะต้องไม่พาเราไปทางที่ไม่ดีแล้วส่งเสริมเพิ่มเติมในสิ่งที่เราขาดตกบกพร่องคอยเตือนคอยบอกว่าเอออันนี้ต้องปรับนิดนิดหน่อยอันนี้จะต้องเพิ่มเติมมีแต่ความรักและความปรารถนาดีนี่คือความสำคัญของคำว่า มิตรแท้หรือกัลยาณมิตรนะคะมันจึงความจำเป็นมากที่เราต้องค้นหามันต้องค้นหาเหมือนกันนะคะเพราะอยู่เฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เดินเข้ามาทีเดียวคำว่ามองค้นหาไม่ใช่เราเสิร์ชอินเทอร์เน็ตไม่ใช่เราไปที่นู่นงานปาร์ตี้นู่นนี่นั่นแต่ใช้หัวใจในการหาเราตั้งจิตอธิษฐานไว้ ขอให้เราเจอสิ่งที่คนที่เป็นคนดีคนที่เป็นเพื่อนแท้ของเราสิ่งนี้คือหนึ่งสิ่งในสิ่งที่ฉันเขียนไว้นะคะในเรื่องนี้ มีชีวิตดั่งใจไม่ต้องไปดาวอังคารคือกฎของการกฎของแรงดึงดูดกฎของการดึงดูดผู้คนที่เราต้องการเข้ามาหาหาตัวเรานี่คือสิ่งที่เป็นพลังของพลังจักรวาลแล้วก็จริงๆกล่าวได้ว่าไม่ใช่พลังจักรวาลทีเดียวจะเป็นพลังของจิตที่เป็นกุศลเมื่อจิตที่คุณเป็นกุศลเนี่ยมันเป็นการเพิ่มออร่าในตัวคุณเพิ่มเพิ่มพลังในหัวใจคุณคุณสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้ และนอกจากนี้ สิ่งที่ดีๆตรงนี้ มันจะช่วยคุณบรรเทาทุกข์ที่ลดลงได้ ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นบางท่านคิดว่าเอ้ย อาจจะต้องไปเจออะไรที่มันเป็นอันตรายหรือที่มันอาจจะต้องมีความสุ่มเสี่ยงเขาก็พบว่าจะมีคนอีกคนหนึ่งหรือมีใครบางคนยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างมหัศจรรย์นะคะ ยกตัวอย่างน้องเล็กนะอันนี้ขออนุญาตน้องเล็กเป็นน้องหมอแผนไทยที่เก่งมากน้องเล็กได้เล่าให้ฟังว่าจะมีเวลาที่ช่วยเหลือผู้คนอยู่นะมันก็มีความยากลำบากในบางส่วนแต่อยู่ๆดีๆก็จะมีคนเข้ามาช่วยมาดูแลมาเกื้อกูล support บางส่วนนะ support บางส่วนนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เป็น ถ้ากล่าวทางตะวันตกที่นิยมคือกฎแรงดึงดูดแต่ถ้าในกล่าวในทางพุทธศาสนาคือธรรมะจัดสรรเทวดาคุ้มครองหรือเป็นสิ่งที่จิตเราเป็นกุศลเทวดาของเราจะมีพลังสามารถเชื่อมโยงกับเทวดาบางท่านที่เราทำบุญร่วมกันมานี่คือสิ่งที่อธิบายได้ทางพุทธศาสนาถ้าในหลักของ ความเป็นกัลยาณมิตรความเป็นมิตรแท้นะคะซึ่งความเป็นแท้เนี่ย ถ้าเป็นมิตรแท้จะมีสี่หัวข้อซึ่งจะเขียนไว้ว่าจะสามารถดิฉันมีเขียนไว้ในเล่มนี้เช่นเดียวกันเนี่ยค่ะเล่มนี้นะคะไปดูได้มีสี่ สี่ สี่ข้อของลักษณะของมิตรแท้อยู่ในพระไตรปิฎกดิฉันมาเขียนไว้ในเล่มนี้นะคะแต่ขอหยิบมาหนึ่งข้อคือว่ามิตรแท้จะต้องมีความซื่อสัตย์ไม่พูดจาต่อว่าเราลับหลังไม่พูดอะไรที่ทำให้เราเสื่อมเสียมีแต่ส่งเสริมและเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกัน อันนี้คือสิ่งสำคัญทำไมการพูดจาเสียดแทงหรือย้อนหลังมีความสำคัญเพราะว่าในบางบริบทที่เราที่เราเขาใช้วิถีชีวิตเนาะวิถีชีวิตประจำวันเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำอาจจะไปกระทบกระเทือนใครหรือไปทำอะไรให้ใครเขา เดือดร้อนหรืออะไรก็ได้แต่คนที่เป็นมิตรแท้ของเราจะคอยส่งเสริมและเขาเรียกไม่ใช่แก้ต่างเนาะอธิบายความให้ฟังว่าสิ่งที่คนนี้ทำเนี่ยเขาเกิดจากสิ่งนี้เขาไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นะนี่คือสิ่งที่ที่ที่คนที่เป็นมิตรแท้เขาจะช่วยดูแลเราโดยที่เราอ่ะไม่ต้องระแวดระวังมากเพราะเรามีเพื่อนอีกคนหนึ่งข้างกายเรานะคะนี่คือข้อที่หนึ่งของของขวัญชิ้นที่หนึ่งว่า เรา มองหาค้นหา คนที่เป็นมิตรแท้คนที่เป็นกัลยาณมิตรของเรานี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะสำคัญมากๆหลวงพ่อจรัญท่านได้กล่าวไว้นะคะว่า กัลยาณมิตรก็ต้องแปลว่ามิตรที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่เอารัดเอาเปรียบท่านผู้ใดเลยถึงจะเป็นมิตรแท้นี่คือคำพูดของหลวงพ่อจรัญท่านกล่าวเอาไว้นะคะหรือหลวงปู่แหวนก็กล่าวไว้เช่นเดียวกันว่า ธรรม เป็นกัลยาณมิตรในเรือนใจอันประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งอื่นผู้มีธรรมย่อมได้ชื่อว่า กัลยาณมิตรที่เยี่ยมยอดย่อมไม่ว้าเหวและเหงาหงอยนั่นหมายความว่า คุณไม่ต้องมีมากแต่ขอให้มีคุณมีกัลยาณมิตรคุณมีเพื่อนคุณมีมิตรแท้อยู่ข้างกายคุณจะมีองค์ธรรมอยู่ในตัวแล้วคุณจะไม่เคยเงียบไม่เคยเหงามิตรแท้กัลยาณมิตรไม่ต้องมีมากขอให้มีคุณภาพและใช่ จะเป็นอะไรที่คุณจะมีความอิ่มเอมและความสุขใจตลอดเวลานะคะค่ะนี่คือข้อที่หนึ่งกิฟต์ข้อที่หนึ่งนะคะค่ะขอบคุณคุณเจี๊ยบอุ้ยคุณเจี๊ยบบอกสวยจังค่ะอุ้ยคุณเจี๊ยบเนี่ยเป็นมิตรแท้ที่น่ารักมากเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้ฉันเติบโตได้นะคะต้องขอบคุณคุณครูเจี๊ยบไว้หน้าที่นี้มากๆเลยนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นกัลยาณมิตรขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งนะคะที่เป็นตัวอย่างนะคะค่ะ คุณครูดิฉันนะคะคุณครูสาระรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมุดีนะคะท่านก็เป็นกัลยาณมิตรแท้ของดิฉันเป็นอาจารย์ที่ฉันรักยิ่งนะคะตั้งแต่รู้จักท่านมาจนถึงปัจจุบันท่านก็ดูแลให้กำลังใจทุกก้าวย่างของการเดินทางท่านเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรแท้เป็นสิ่งที่ดิฉันรู้สึกว่ามีกำลังใจตลอดเวลาเมื่อนึกถึงใบหน้านึกถึงน้ำเสียงนะคะนี่คือสิ่งที่ถ้าคุณเจอแค่คุณนึกถึงนะคะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็เป็นสุขแหละฉันมีกำลังใจ เรามองหากัน เป็นสิ่งที่สำคัญต้องมองหาโดยเฉพาะยุค next normal ยุคของการไม่คุ้นเคยและไม่คุ้นชินคือความสำคัญที่ต้องหาตรงนี้ให้เจอเพราะถ้าคุณเจอโลกใบนอกเปลี่ยนแปลงไปฉันใดหัวใจคุณมั่นคงเสมอเพราะคุณมีหัวใจของคนที่เป็นมิตรแท้อยู่เคียงข้างกายนี่คือความสำคัญมากๆนะคะนี่คือข้อที่หนึ่งก่อนไปข้ออื่นขอทักทายนะคุณทิพากรบอกว่าสาธุค่ะขอบคุณนะคะคุณทิพากรน่ารักมากให้กำลังใจดิฉันทุกรอบเลยมีน้องวาสนานะคะแล้วน้องดรหมูนะคะเข้ามาน่ารักมาก มากๆแล้วก็มีอีกหลายท่านนะคะฉันดูไม่ทันขอบคุณคุณครูเจี๊ยบนะได้หัวใจหลายดวงเลยนะคะค่ะข้อที่สองข้อที่สองคืออะไร ข้อที่สอง เป็นทางกลับกัน เราตั้งคำถามตัวเองข้อสองเป็นคือคำถามนะคะ เราเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นหรือไม่ นี่คือความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะอะไรรู้ไหมครับสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณใช่จะดึงดูดสิ่งที่เป็นสิ่งนั้นเข้าหาคุณเช่นเดียวกัน นะคะนี่คือกฎแรงดึงดูดกฎของน้ำจะอยู่กับน้ำและน้ำมันอยู่กับน้ำมันอ่านได้เพิ่มเติมในเล่มที่สามดิฉันเลยค่ะมีชีวิตดั่งใจไม่ต้องไปดาวอังคารนะคะจะค้นพบ วิธีการหาและก็ how to นะคะค่ะ หนังสือเล่มนี้จะขึ้นชั้นขึ้นระบบของนายอินที่เป็นเล่มเนี่ยวันที่สิบสามนะคะกันยาแล้วก็ จะ สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านสิบสี่ กันยายนแล้วก็สิบหกประมาณสิบหก สิบเจ็ดในต่างจังหวัดนะคะส่วนดิฉันก็จะ delivery ส่งให้ท่านท่านผู้ฟังทุกท่านหลังจากวันที่สิบสี่เป็นต้นไปก็จัดการส่งให้เลยนะคะขอบคุณทุกท่าน นี่คือพลังของกัลยาณมิตรที่มีการ pre-order เข้ามานะคะก็เป็นพลังอย่างหนึ่งคือตัวอย่างที่ฉันได้รับเองมันเป็นพลังถึงการก้าวเดินฉะนั้นสิ่งที่ฉันต้องมาถามตัวเองอาจจะฝากทุกท่านถามในข้อที่สองคือท่านเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นด้วยหรือเปล่านี่คือความสำคัญ ถ้าเราเป็นสิ่งนี้เราจะได้ตอบกลับคืนมาแต่เวลาเราเป็นเราจะหาเราจะหาหรือเราจะพิจารณาว่าเราใช่ไหมเราก็กลับมาโยนิโสกลับมาทบทวนตัวเองว่าอันที่หนึ่ง เรา ให้ปัญญาเขาไหมอันนี้คือหนึ่งเราให้ปัญญาเขาไหมหมายความว่าไม่ใช่เราแบบว่าไปไปเอาปัญญาไปข้อหัวเขานะคะคือเราให้องค์ความรู้เราเผื่อแผ่ความรู้เราแบ่งปันความรู้โดยไม่หวงแหนเราสามารถให้เขาได้นะคะอันที่สอง เรา เห็นเขา เติบโตเห็นเขาเจริญงอกงามเราชื่นใจไหมเรามีความเบิกบานในใจไหมหรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่อันนี้คือตัวรีเช็ค ตัวของเราว่าเราใช่ของอื่นไหมนะคะอันที่สาม ไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรนะคะเพื่อนจะโดนสังคมเขาว่าอย่างไรถ้าเขาคือเพื่อนเป็นมิตรแท้ของเราเขาก็เป็นเพื่อนของเราอยู่ดี นะคะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นถ้าเขาดีต่อเราหน้าที่ของเรา คือเราต้องนำพาเขาชักจูงเพื่อนให้เขาเดินทางที่ถูกแล้วก้าวย่างได้อย่างมีความสุขในสังคมแล้วยืนอยู่อย่างมีคุณค่าในสังคมมี self-esteem มี self-actualization ในหัวใจของเขาให้ได้นั่นคือหน้าที่ของเพื่อนที่จะนำพาเขาไปให้ได้ เพราะว่าคนเราหลายคนในหลายชีวิต มันมีเรื่องราวมากมายบางครั้งของจุดเปลี่ยนของชีวิตมันก็ตกหล่นมันก็ล้มมันก็พลาดได้แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร สิ่งที่สำคัญคือถ้าเราเจอ เพื่อนคนที่เป็นมิตรแท้ที่เราดูแลเราต้องนำพาเขากลับมาดึงเขากลับมาให้หัวใจอดทนในการฟังอดทนในคำบอกเล่าอดทนต่อทุกสิ่งที่เขาทำต่อเรา เมื่อเขาถ้าเขาเป็นกัลยาณมิตรของเรานะ นำพาเข้ามาด้วยหัวใจแห่งความปรารถนาดีนะคะเจริญพรนะคะนมัสการหลวงน้องนะคะหรือหลวงพี่เจริญพรมหากัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกัลยาณี ต้องเป็นหลวงพี่หรือหลวงน้องปริ้นน้องน้องหลวงพี่ก๊อสน้องไม่ทราบว่าชื่อท่านชื่ออะไรแล้วตอนนี้นะคะนมัสการค่ะ อันนี้คือความสำคัญมากๆที่เราจะต้องนำพากลับมานี่คือการพิจารณาของเราว่าเราทำสิ่งนั้นไหมและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนที่เป็นกัลยาณมิตรและมิตรแท้คือเราจะไม่นินทาเพื่อนลับหลังเราจะไม่เอาเพื่อนไปว่าร้ายเราจะไม่เอาเพื่อนไปว่ากล่าวนี่คือความสำคัญเพราะชีวิตทุกคนทุกๆคนเหมือนกันไม่ชอบให้ใครเอาเรื่องราวตัวเองไปว่าไปไปพูดต่อไปพูดนี่นั่นในทางที่ลบถ้าทางที่บวกพูดได้แต่ถ้าทางที่ลบเราไม่ควรทำเราควรเข้าใจหัวใจคนอื่นเช่นเดียวกันว่าเขาไม่ชอบแบบเราซึ่งอันนี้นะคะมันผิดศีล ข้อมุสาวาทาถ้าคุณลงลึกในเรื่องของมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังอันนี้จะมีข้อนี้เขียนไว้เลยนะคะว่าคุณจะต้องกล่าววาจาอย่างไรแม้นแค่คุณกล่าวบิดเบือนหรือกล่าวที่ไม่ถูกต้องเสียดสีแดกดันก็คือผิดศีลข้อนี้เช่นเดียวกันนะคะ องค์คำสอนของพระพุทธองค์ทรงสอนได้อย่างลึกซึ้งและล่ำและ ลึกซึ้งล่ำล่ำลึกลึกซึ้ง มากมายดื่นด่ำมากมายดิฉันรู้สึกว่าไปกับคำสอนท่านจะพูดผิดประจำนะคะอันนี้คือความลุ่มลึกของคำพูดในองค์ธรรมท่านเขียนไว้ทั้งหมดนะคะดังนั้นกลับมาทบทวนของเราว่าเราจะทำยังไงเราจึงจะเป็นกัลยาณมิตรคนอื่นมันคือความสำคัญ คำว่ากัลยาณมิตรคือสิ่งที่เป็นเหมือนน้ำทิพย์ให้กับคนอื่นถ้าเราเป็นได้เราจะเป็นน้ำทิพย์ที่ลดในหัวใจของเพื่อนบางคนที่เขากำลังลำบากเราสามารถดึงพาเขาขึ้นมาได้แล้วรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อเขาคนนั้นได้สิ่งนี้เขาจะกลายเป็นต้นไม้ที่เบิกบานเป็นเมล็ดพันธุ์ของความงอกงามอีกหนึ่งต้นแล้วเขาจะไปสร้างสิ่งนี้ให้กับคนอื่นต่อไป เราจะเห็นความเจริญงอกงามของผู้คนในสังคมด้วยสิ่งนี้ เพราะว่าคนเราโดยจิตประภัสสรโดยจิตของหัวใจทุกคนเมื่อได้รับสิ่งดีๆสิ่งเขาจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนต่อไปนี่คือสิ่งที่คุณได้ทำอย่างไม่ยากและทำได้และเป็นทานบารมีเป็นบุญกิริยาสิบที่สามารถทำได้ง่ายในหลักพุทธศาสนานะคะเห็นไหมคะหลักพุทธศาสนาเราทำทำบุญทำกุศลได้ง่ายมากๆแค่คุณทำตรงนี้คุณได้แล้ว คุณไม่ต้องไปทำอะไรเยอะไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียตังค์แต่คุณทำได้แล้วคุณก็สามารถเพิ่มพูนอันนี้จะเป็นบารมีเป็นทศบารมีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันง่ายมากแล้วลองทำดูนะคะแค่เรากลับพิจารณาไล่ตามจุดต่างๆว่าเราใช่ไหมกลับไปไล่เลยนะคะหนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองจะมีเขียนไว้ คำว่ามิตรแท้ในสมัยโบราณตั้งแต่อริสโตเติลกรีกเขาก็มีเขียนไว้เพราะจะมีพี่เขาเรียกมีมิตรอยู่หลายจำพวกแต่มิตรที่เป็นมิตรที่เป็น มิตรของที่ทางอริสโตเติลเขาต้องการก็คือมิตรแท้นี่แหละค่ะตามหลักพุทธศาสนาสอนไว้เขาต้องการมิตรอย่างนี้เป็นมิตรที่ถาวรและงดงามและยืนยาวเสมอนะคะค่ะขอก่อนไปข้อที่สามทักทายท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะค่ะค่ะคุณพลอยชนกมาแล้วโอดีใจจังค่ะขอบคุณมากหลับฝันดีในอู่ทะเลบุญฝากให้ทุกท่านแล้วน้องเล็กขอบคุณนะคะเกือบได้เอ่ยชื่อตัวอย่างน้องเล็กไปแล้วนะคะน้องเล็กเป็นหมอแผนไทยที่จิตใจสาธารมากถ้าสนใจติดต่อรักษาน้องเล็กได้น้องสุกัญญาสว่างจิตนะคะ เราไปข้อที่สาม ข้อที่สาม ก็สำคัญไม่น้อยกว่าข้อที่หนึ่งและข้อที่สองและข้อนี้ มันจึงเชื่อมโยงทุกข้อต่อต่อกัน ข้อที่สามคืออะไรรู้ไหมคะข้อที่สามคือคุณเป็นมิตรแท้คุณเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวคุณหรือยัง นี่คือข้อสำคัญนะคะถามตัวเองดีๆนะคะถามตัวเองดีๆอันนี้คืออยากให้กลับไปถามไม่ต้องตอบดิฉันกลับไปถามหัวใจตัวเองเพราะอย่างนี้ทำไมดิฉันว่าหัวข้อนี้สำคัญเพราะหัวข้อนี้มันเกิดขึ้นในสังคมยุคปัจจุบันสังคมของยุคสังคมนิยมสังคมของยุคการแข่งแย่งสังคมของการมีอัตตาตัวตนสังคมของการที่ เราจะต้องไม่ผิดพลาด คนที่ชอบ perfect หรือชอบความสมบูรณ์แบบมักจะเกิดคำถามนี้ขึ้นในหัวใจตัวเองเสมอว่าเฮ้ยทำไมฉันทำผิดเฮ้ยฉันพลาดได้ยังไงเฮ้ยฉันหลุดได้ยังไงแบบเนี้ยจะมีคำถามเนี้ยเฮ้ยไม่น่าเลยเสียดายอะไรเงี้ยจะมีสองสามคำนี้เป็นคำที่ทำให้ใจเราอะหล่นตุ๊บ ลงอยู่นอกหัวใจเราไปอยู่ข้างไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราทำงานบางอย่างอาจจะเป็น present project ก็กันนะคะอันนี้ present project งาน present งานต่างๆก็ได้แล้วเราก็เตรียมงานอย่างดีมากฟึบเตรียมนะตามภาษาของเราเตรียมงานเสร็จปุ๊บวันที่เราไปเกิดไป present มันเกิดการผิดพลาดบางอย่างด้วยอะไรก็อาจจะไฟฟ้าดับหรืออาจจะ PowerPoint ไม่ขึ้นหรืออาจจะพูดแล้วลืมพูดจำไม่ได้หรือตื่นเต้นหรือตอบคำถามอาจารย์ไม่ได้ทั้งๆที่เตรียมมาอย่างดีมากๆฉะนั้นทุกคนจะกลับไปรู้สึกโทษตัวเองโมโหตัวเองว่าตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราทำร้ายตัวเองเราไม่ได้เป็นมิตรแท้กับตัวเอง เพราะจริงๆเนี่ยเราทุกคนตั้งใจทำดีสุดทุกท่านแต่ด้วยเหตุสุดวิสัยนี่ฉันขอไม่กล่าวถึงหลักพุทธศาสนานะคะถ้าหลักพุทธศาสนาแล้วจะมีการอธิบายว่าทำไมเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นณวันนั้นที่เราเกิดการผิดพลาดนะคะ จะมีหลักของกฎแห่งกรรมหลักของการอดีตชาติมีอยู่นะคะดิฉันขอขอไม่พูดถึงตรงนั้นนะคะแต่ขอพูดหลักของปัจจุบันชาติหลักที่เป็น normal ของจิตวิทยาและพุทธนะคะ เรามักจะไปโทษตัวเองมักจะต่อว่าตัวเองว่าทำไมฉันพลาดตรงนั้นไม่น่าพลาดเลย เสียดายจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ที่ที่ทุกคนจะเกิดนะคะแล้วมันเกิดทุกคนแต่สิ่งที่เราจะต้องกลับมาเป็นมิตรแท้ตัวเองมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆกลับไปดูถามใจตัวเองว่าณจริงๆตรงนั้นเราทำดีสุดแล้วใช่ไหม ถ้าถ้าตัวเราตอบว่าโอ้ยโคตรใช่เลยอ่ะเตรียมตัวมาเขาเรียกอย่างมากเตรียมตัวมามากมายใช่เลยอ่ะถ้าใช่โปรดบอกว่าฉันขอบคุณเธอมากเธอน่ารักโคตรๆเธอดีมากเธอทำในสิ่งที่น่ารักแล้วก็งดงามมากๆสำหรับงานนี้นะคะขอบคุณตัวเขาขอบคุณตัวเราแล้วก็ ลองนึกว่าเฮ้ยนะเหตุการณ์ตรงนั้นที่เราอาจจะมีผิดพลาดบางอย่างฉันทำอะไรได้ดีบ้างลองคิดตั้งคำถามตัวเองนะคะ หนึ่งจุดสอง คือตั้งคำถามถามตัวเอง หนึ่งจุด สามจุดหนึ่ง คือ บอกว่าโอ้ยโคตรเก่งเลยฉันอะเก่งมากๆขอบคุณตัวเอง สามจุดสอง ถามว่าณโมเมนต์ตรงนั้นอะที่มันเหมือนกับไม่โอเคเราทำอะไรได้ดีบ้าง ค้นเลยค่ะนะคะแค่คุณค้นใจคุณจะเบิกบานและสว่างขึ้น จิตคุณจะสบายใจขึ้นนี่คือจุดเบื้องต้นนั้นนี่คือการก้าวเดินเบื้องต้น สามจุดสาม ถามว่า ณตรงที่คุณทำตรงเนี้ย อะไร ที่คุณสามารถเรียนรู้และเอามาเป็นหนังสือชีวิตของคุณได้ ถามตัวเอง จดเลยก็ได้ค่ะว่าณโมเมนต์ตรงนั้นที่เราทำไปเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ได้ตามแผนบ้าง แต่ฉันทำอะไรได้ดีฉันทำอะไรแล้วที่ฉันรู้แล้วว่าคราวหน้าฉันจะไม่พลาดแบบนี้ อะไรที่เป็นบทเรียนให้คุณอะไรที่เป็นคัมภีร์ชีวิตของคุณจดมาเลยค่ะคุณจะมองเห็นว่าเหตุการณ์วันนั้นมัน ช่างเป็นคุณครูที่ดีของเรา ช่างเป็นไอที่ทำให้เราเก่งขึ้นและเติบโต สามจุดสี่ คืออะไร สามจุดสี่ คือกลับมาหาข้อมูลเพิ่มเติมที่จะทำให้เราเก่งขึ้นในด้านนั้น ต่อจากนี้ในข้างหน้า นี่คืออะไร คือการที่เราได้ใช้จุดทุกจุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าข้อดีข้อเสียมาเป็นประโยชน์ในการพัฒนาตัวเองให้เราเก่งและเข้มแข็งขึ้นซึ่งอันนี้เป็นความสำคัญมากๆทุก ทุกๆก้าวย่างมันมีความผิดพลาดแม้เราจะเตรียมดีที่สุดมันมีโอกาสอยู่แล้วในทุกบรรยากาศ แล้วก็สิ่งนี้มันเกิดขึ้นถ้าคุณไม่เคยผิดพลาดคือคุณไม่เคยทำอะไรเลยในชีวิตของคุณแต่ถ้าคุณทำมันมีเนี่ย สามจุดสี่ เนี่ยค่ะเอามาเป็นหนังสือชีวิตคุณครูเจี๊ยบน่ารักคุณครูเจี๊ยบชอบสรุปให้น่ารักมากๆหนังชีวิตของคุณหนังสือชีวิตของคุณเนี่ย คุณจดบันทึกเลยนะคะขอให้ใช้จดนะสุจิปุลินะคะสำคัญมากจดเลย อันเนี้ยมันเป็นหนังสือตำราส่วนตัวของคุณเป็นอัตลักษณ์ของคุณเป็นสิ่งที่คุณมีและคนอื่นเอาไปใช้ไม่ได้หรือเอาไปใช้ได้คือเป็นโมเดลเป็นแบบอย่างให้เขาได้ในอนาคตเมื่อคุณเป็นต้นแบบให้เขาเช่นเดียวกันนี่คือความสำคัญนะคะนี่คือ สามจุดสี่ ส่วน สามจุดห้า การฝึกให้อภัยตัวเองให้บดิฉันให้ติดตามในเล่มนี้นะคะ เคล็ดลับ สามจุดห้า อยู่ในเล่มนี้นะคะเรื่องของการให้อภัยตัวเองมีอยู่ สอง สาม หก ข้อที่เขียนเอาไว้นะคะอยู่ในเล่มนี้โปรดติดตามนะคะเล่มที่สามนะคะค่ะ อันนี้คือความเขาเรียกว่า ความเพลิดเพลินในการในการทำนะคะแต่ข้อข้อ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสี่ คุณทำได้คุณก็โอเคแล้วนะคะคุณสามารถก้าวบางอย่างได้นะคะนี่คือสามข้อสำคัญของ คุณค่าหรือกิฟต์ของขวัญแห่งชีวิตของคุณซึ่งมันมหัศจรรย์แล้วจะทำให้คุณคุณเนี่ยมีความสุขแค่คุณนึกคุณก็มีความสุขนึกได้ว่าอุ๊ยฉันมีเพื่อนแท้ฉันมีกัลยาณมิตรนะคะฉันมีความสุขเหลือเกินฉันมีคนนี้ที่ดูแลฉันหรืออุ๊ยฉันมีโอกาสได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับเพื่อนคนหนึ่งหรืออีกกี่คนที่เขาใช้ฉันเป็นแบบอย่างซึ่งอันนี้ดิฉันสัมผัสเองดิฉันมีโค้ชชี่ที่ดิฉันโค้ชกันมาเป็นปีตั้งแต่น่าจะธันวาคมนี้นะคะจะครบหนึ่งปีนะ คำพูดหลายๆคำ ของโค้ชชี่ทำให้ฉันประทับใจแล้วก็จริงๆมันคือน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงหัวใจดิฉันเช่นเดียวกัน ทุกคำพูดที่เขาพูดเป็นเป็นการเติบโตจาก เมล็ดพันธุ์เล็กๆที่ปีที่แล้วไม่เห็นเลยว่าจะโตขึ้นแต่เขาโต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 จนถึงปัจจุบันโตมากเป็นร่มเงาให้คนอื่นเป็นเมล็ดพันธุ์ให้คนอื่นได้อย่างมีความสุขและเป็นที่พึ่งคนอื่นได้ด้วยแล้วตอนนี้ซึ่งเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ฉันรู้สึกว่า ดิฉันได้เป็นกัลยาณมิตรของเขาเขาก็เป็น มิตรแท้เป็นกัลยาณมิตรของดิฉันเหมือนกันมันเป็นความเพิ่มเพิ่มเขาเรียกเพิ่มพูนปลื้มปลื้มใจแค่นึกถึงก็มีรอยยิ้มนะคะสุดท้ายข้อที่สาม เป็นมิตรแท้ กัลยาณมิตรให้ตัวเองนี่คือความสำคัญมากๆต้องให้ตัวเองมากๆเพราะว่า ตัวเราธาตุทั้งสี่อากาศธาตุในแพทย์แผนไทยอายุรเวทปิตะวาตะเสมหะ ทั้งธาตุจีนห้าธาตุนะคะ อยู่กับเราตั้งแต่เราเกิดดูแลเราเกื้อกูลเราหรือขันธ์ห้ารูปและนามชุดนี้อยู่กับเราจริงๆรูปอะอยู่กับเราภพชาตินี้แต่นามอะอยู่กับเราโอ้โหเป็นแสนชาติเขาอยู่กับเราตลอดเวลารักเขาดูแลเขานามตัวนี้เขาจะเติบโตเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนะคือนามในขันธ์ห้าเขาจะเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่งอกงามในภพภูมิต่อไปชาติต่อไปและคุณก็จะสามารถที่จะ ก้าวสู่เขาเรียกว่าภพภูมิที่ดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดเป้าหมายของ ท่านก็คือพระนิพพานได้สำเร็จนะคะค่ะวันนี้ก็ขอฝากเขาเรียกว่าสามของขวัญแห่งชีวิตที่จะทำให้ทุกท่านได้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างอย่างง่ายดายแล้วก็ทำได้นะคะไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องทำอะไรยาวไกลนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมให้กำลังใจวันนี้แล้วท่านที่ชมย้อนหลังนะคะถ้าเนื้อหาตรงนี้มีประโยชน์กับทุกท่านขอแชร์ให้กับเพื่อนแท้หรือกัลยาณมิตรของเรานะคะ เราก็จะเป็นกำลังใจกันนะคะขอบคุณครูเจี๊ยบขอบคุณ น้องน้องพลอยชนกนะคะแล้วน้องเล็กขอบคุณมากๆให้กำลังใจตลอดนะคะค่ะเราเจอกันในวันศุกร์นะคะประมาณสามทุ่มเช่นเดิมนะคะเราเจอกันพร้อมกับการแบ่งปันความรู้ด้วยกันและพลังใจที่ฉันได้จากทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณครูเจี๊ยบค่ะได้หัวใจเยอะมากขอบคุณนะกำลังใจมากๆเลยค่ะ ครูเจี๊ยบขอก่อนจบครูเจี๊ยบเป็นมิตรแท้ที่ทำให้ฉันเติบโตมาถึงตรงนี้นะคะรวมทั้งนางเขียนทั้งสามเล่มนะคะก็ขอขอบคุณคุณในท่านนี้นะคะตรงนี้แล้วก็เล่มนี้นะคะ แล้วอีกท่านหนึ่งที่ที่ไม่ได้เห็นหน้าตรงนี้ก็คือรองศาสตราจารย์วริยาภวะภูตานนท์ณมหาสารคามท่านอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดูแลดิฉันแล้วก็ให้กำลังใจให้กำลังใจดูแลฉันมาตลอดนะคะก็กราบขอบคุณมีอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญและดรพิญโยรัตนพันธ์ท่านก็เมตตาดิฉันดูแลแล้วก็ให้การสนับสนุนและกำลังใจตลอดนะคะก็กราบขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะน้องน้องหลวงพี่น้องก๊อตหลวงพี่ก๊อตก็แล้วกันนะคะขอบคุณคำนมัสการค่ะคุณครูแก้มาด้วยนะคะขอบคุณนะคะ